กับช่อง ห่วงใจค่ะนะคะแล้วก็จะไปทำเอออะไร น้องอันเนี่ยนะคะ เพราะเห็นช่องพี่เอกเคยทำนะคะ แต่ว่าตอนไม่รู้ ไม่ได้ทำแบบพี่เอกนะคะ เราจะทำแบบคนอื่นนะ กดอ่านแล้วก็เข้ามา ก็จะประมาณนี้เลยนะ ถ้าหาไม่เจอนะคะก็เอาประมาณนี้ก็ได้นะคะ ชมพูออกส้มๆนะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไปเลยเลยสิบเจ็ด อันนี้ก็ใส่บนสีทอง ก็ได้แล้วนะแต่ต้องเปลี่ยนตัวให้ตัวเล็กๆนะคะ ไม่เห็นบอกไม่ได้ ใครจะตามตามเถอะนะคะ อืม ฝากตัวให้เล็กลงนะคะ ถ้าคลิปออกไปนะ เราจะทำเป็นเอลซ่าแล้วค่ะทุกคน ผมไปแล้วยัง โอ้ย เฮ้ยพี่อัม ไม่ใช่เลย อืม ไม่ใช่ งานสุดท้าย ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้แหละอันนี้ หาไม่ค่อยเจอโอ้ย ไม่ใช่ดิ วงกลมสีเขียวนะคะ เออ เออ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ถ้าใครไม่เจอผมสีนี้ก็ อนุญาตให้ ทำผมนี้ได้เลยนะคะ อืม เราดูมันอยู่ใกล้ๆด้วยสีชมพูนั่นแหละ นี่ตรงนี้ใกล้ๆไอ้ตัวนี้เลยเดี๋ยววงให้ดู ไอ้ตัวนี้นะคะ ไอ้ตัวที่เราวงกลมเนี่ยตรงเนี้ยเอออันนั้นแหละ ใครยังหาไม่เจอนะคะก็ มาที่คลิปเรานะคะแล้วก็ไปหากันได้เลยนะคะ ที่จริงแล้วพี่ฝน ไม่ไม่ใช่ เออเหมือนว่าพี่ปอเคยเล่นตรงนี้มันตกเข้าไป ใครอยากให้ทำคลิป เออใครอยากให้ทำคลิปแต่งตัวอะไรนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะ ใครที่คอมเมนต์แล้วเดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวให้นะ บ๊ายบายนะทุกคน